สวัสดีครับวันนี้ สิมาแกง แกงฟักใส่ปลาคอใหญ่ครับผม น้ำเดือดแล้ว น้ำเดือดแล้วก็ใส่ฟักลงไปเนาะครับผม น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ปลาร้าลงไปครับ นี่ หลังจากใส่ปลาร้าน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ปลาลงไปครับผม
พอ
เสร็จแล้วก็ใส่ผงชูรสรสดีลงไปครับผม แล้วก็ใส่ผักอีตูลงไป หน่อยหนึ่ง พอได้กินก็เอา
หือ เวลาได้เขาแคบขาดแล้ว ตักถ้วย